สวัสดี เอฟ ซี ครับมาน่ารักทุกคนนะครับวันนี้บรรยากาศฝนตกกันนะครับผมนี่นะครับผม อยู่บ้านนะครับผมไปไหนไปสวนไม่ได้นะครับผมบรรยากาศ ฝนตกกันนะครับผม ฝากเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านราชนะครับคนที่มาอยู่กับซันโจ้สายลุยนะครับบริการ ฝนตกกันนะครับผมอยู่บ้านนะครับวันนี้ไปไหนไปได้นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ เพื่อนทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งโจ้สายลุยด้วยครับช่วยให้มาติดตามช่วยให้มาดูไลฟ์สดกันด้วยครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้ไปไหนไม่ได้นะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ฝนตกกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับผมดีนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับมันจะสั้นเจอสายเลยนะครับบรรยากาศ ฝนตกกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มา ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับฝากซ่อนโจ้สายลุยช่วยให้มาดูคลิป ช่วยให้มาติดตามนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบรรณราชทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ทำ YouTube เหมือนเดิมนะครับช่วยให้มาดูไลฟ์ช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มาติดตามช่องโจ้สายลุยด้วยครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผมนี่ไปไหนไม่ได้นะครับผม ไปไร่ไปสวนไม่ได้นะครับผมทำคลิปอยู่ในบ้านนะครับวันนี้ <coughs> นี่ก็คือบรรยากาศ ฝนตก แต่เมื่อคืนนี้นะครับตกสดจนแจ้งเลยครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้บรรยากาศดีกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านรัก ท่านทุกคนนะครับผมที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่ให้มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่ให้มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับบรรยากาศก็อยู่บ้านนะครับวันนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ ฝากซอนโจ้สายลุยช่วยเข้ามาดูติดตามคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดช่วยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจซอนโจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับให้ซอนโจ้สายลุยมีรายได้กันด้วยครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมบรรยากาศอยู่บ้านนะครับวันนี้ไปไหนไม่ได้นะครับบรรยากาศ ฝนตกนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมพอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมจะซ่อนโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณครับ